ผมป่า
น้องตาลเหรอ
ใช่
สวัสดีนะฉันสวัสดีน้อง
เออ
ใช่ใช่
ตาลด้วยนะ
PONY ก็อ่านว่าการอยู่แล้วแดนอ่านยังไงวะ
PONY
PONY มันการชัดๆอยู่แล้ว
อ๋อ เราควรไปนอนพี่ต่อทำไมพี่ต่อไม่ไปนอนฮัลโหล
เออ ไม่คือเห็นต่องกับแดนเล่นด้วยกันแล้วแบบมันขัดใจอ่ะคือแบบเฮ้ยพี่ต้องมาช่วยว่ะ
เฮ้ย ไปฮะ
ไปลุยลุยลุย ไม่ไฮยาเตะไฮยาเตะแนะนำออกตายเกิดชิ้นแรกเลยนะออกตายเกิดชิ้นเลยรองเท้าเธอไม่ต้องออก
ฮะ อะไรนะ
ฮายาเตะ
ไปเกิดชิ้นแรกเลย
ออกตายเกิด มึงตายเยอะแน่เกมเนี้ย
เอาเรื่องประเด็นคือผมโซโล่ขึ้นคอนแต่มาลงคอมเพจพี่ต่อกับพี่แดนนี่แหละ เพจพี่ต่อหรือเปล่าตัวอี้
เฮ้ยใช่เปล่า ไอตัวอี้ไหนไอที่ไอเด็กที่ขึ้นคอน5 นาทีแล้วก็ลงมานะ ดูด โอ้โหไม่ตายว่ะ
โอ้ไม่แตก
โอ้ยสับขนาดนั้นน่าจะแตกแล้วต่องพี่ฟังพี่ยังจะแตกเลย
หมายถึงหัวแตกเหรอพี่
ไม่ศัตรูป้อมป้อมป้อมหมายถึงป้อม
เหรอ
ไม่จบไม่จบ
แมนมาแล้วแบทแมนมาแล้ว
ไม่จบเอาตัวบางก่อนเอาตัวบางก่อน ตัวบางก่อนเนาะ
เอ้า
เรียบร้อยตัวบางสุดแบทแมนตัวบางสุดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อะมา
ไอ้เหี้ยตัวโลก
ผมตั้งใจเล่นละได้เท่านี้จริง
ทำไมป้อมไม่ตีมันแรงๆวะ
ไม่ง่ายจริงพี่
ป้อมไม่แรงเลย
ๆมาตัวอี้มาตัวอี้มา
ไม่หรอกช่วงนี้ช่องพี่ donate น้อยไงก็เลยแบบว่าทุกอย่างเป็นของพี่นะใครอยากได้อะไรก็ donate เข้ามานะครับ buff ฟ้าก็เป็นเงิน
เป็นเงินไปทองกันไปหมดเลยนะ นะ
เออเฮียเลือดหลังป้อมกูก็เสียเอาดิ
โอ้โห
ใครเลือดป้อมกูไปได้นะเวฟตรงเวฟกลางกูหมดนะจับหมด
โอ้ โห ช่องนี้ธุรกิจเต็มตัวนะครับต่อ
ใช่ใช่ใช่ได้นะได้นะเอามังกรก่อนมังกรก่อนมังกรก่อนมังกรเลยหนึ่งวิหนึ่งวิดูแล้วครับดึงแล้ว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 
ทีวี ดึงไม่โดนพี่ดึงไม่โดนพี่
เอาวะเนี่ยเอาวะเนี่ยพลิกดูนะพลิกดูนะพลิกดูนะเอาเปล่าเอาเปล่า
อืม
เอาได้ป่ะพี่เอาได้ป่ะพี่เอาได้
โอ้โห เจเนซิสแบท
ต้องเอาละมั้ง
ป่ะพี่
ไปไหนอะเอาไปไหนอะเจเนซิสแบทไปไหน เก่งไงจำไม่ได้แหละพี่แดนเก่งล่าสุดเป็นยังไงโดนทิ้ง EP 1 EP 2
บอกเล่นตามคอเล่นตามคอดู
เออ
นั่นแน่
คอแทบแตก
กามันแกล้งกูตลอดเลยอะ
ไม่แปลกใจเลยทำไมลูกเพจต่องจะติดตามเยอะต่องมึงเล่นเกมเป็นกว่าเออใช้ได้ใช้ได้
มีสองอย่างคือ มีสองอย่างคือ คือพูดไปเรื่อยๆกับเอาใจพี่ต่อ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้ย
ยืนยิงเลยครับผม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 
ดึงมาแล้วเรียบร้อยขอทักคิวแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยบนครับบนชอบ
ต้องบนเลยพี่
ตูเลนได้ครับตูเลนได้
ได้พี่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 ได้ได้ได้
ดึงได้ครับดึงได้ดึงได้
โอ้
ล้างแล้วล้างแล้วเล่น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 ครับเล่นเล่น
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม
ปึ๊บ เจอโยกไปทีนึงก่อนนะฮะ
เรียบร้อยครับผม เลตเตอร์ต้องมา
เฮ้ยฝากช่องได้ปะเนี่ย
โดนขัดฮะโดนขัดโอ้เรียบร้อย
หมดหมดหมด
หาหมอ
ได้ครับน้องจบได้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 
เฮ้ยอะไรอะ
แดนมันตีจังวะโอ้
เฮ้ยกระจอกว่ะ
เฮ้ยเล่นกระจอกว่ะเฮ้ย
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
อะไรอ่ะเกินไปไหมเออไม่น่ารักเลย